เอาละครับ วันนี้เราอยู่ใน Anime Dimension เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ เกี่ยวกับการเลือกตัวละครที่ได้มาจากเพชรจากโค้ดตามกระดานนี่นะครับก็ใครที่กำลังหาเลือกตัวอยู่ผมก็จะแนะนำนะครับ ว่าจะไปซื้อตัวไหนดีที่ควรจะเล่นนะครับสำหรับผมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นตัวส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอะไรตัวไหนดีไม่ดียังไง แต่ด้วยอันนี้ความคิดเห็นของผมไงผมแบบว่าผมเล่นเล่นมาว่าตัวไหนแบบเข้ามือนะครับ ก็จะแนะนำกันในวันนี้นะครับ โอเคนั้นก็ไปเริ่มกันตัวแรกเลยนะครับ เอานะครับ ตัวแรกนะครับ น่าจะเป็นอาซึนะนะครับ ด้วยที่ให้ตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือเพราะมันมี skill พุ่งที่แบบเก็บไว้หลบ skill ได้เยอะนะครับ เนี่ยเราพุ่งหลบได้แล้วเราพุ่งเข้าออกแถม skill สามนี่ก็เป็นแบบพุ่งอีกนะครับมันเลยทำให้แบบว่ามันมันดีนะครับ แล้วก็ ulti ก็สามารถแบบอาหักเหทิศทางได้นะครับ เราจะแบบตีไปทางไหนก็ได้ เราสามารถเดินตีได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นตัวที่เคลียร์ raid ดีมากนะครับ เนี่ยเราพุ่งไปพบอย่างนี้พบ dash ออกมาอย่างนี้พบแล้วก็พุ่งเข้าไปใหม่ได้นะครับ นี่มันจะเป็นตัวที่แบบรู้สึกว่าเคลียร์ raid ไวนะครับ ราคาก็อยู่ที่อ่าไม่แพงมากนะครับหกร้อยห้าสิบ ถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่าบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละครทุกตัวผมอาจจะไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ก็จะเอามาแนะนำนะครับ โอเค ไปเริ่มตัวต่อไปกันเลยครับตัวที่สองนะครับผมขอแนะนำเป็นโซโลนะครับ ซึ่ง skill แรกจะเป็นการผ่าเข้าไปนะครับ ส่วน skill สองมันสามารถพุ่งหลบแถมไกลมากนะครับ ส่วน skill สามนี่จะเป็นการฟันรัวๆนะเราสามารถหลบ skill การโจมตีได้ด้วยนะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นฟันรัวๆนะครับ ฟัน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 นะครับตัวต่อไปนะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันใช่ไซเบอร์หรือเปล่าอ่าตัวนี้นะครับก็มันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โดย skill มันก็จะเป็นอ่า skill แบบที่ตีตีแบบเรียกดาบมาฟาด แล้วก็สามารถทำให้มอนถอยหลังออกไปได้นะครับ แล้วก็เนี่ย skill รีไวมากครับ แล้วก็ส่วน ulti ก็จะเป็นยิงลำแสงไปข้างหน้านะครับ อย่างนี้เลยบูมใช่ครับยิงแล้วมอนจะถอยหลังมาด้วยนะครับ เป็นตัวที่ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับตัวละครที่สี่ครับอ่าเป็นอ่าลูกน้องของนิมารุนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่ออะไรนะครับจำไม่ได้ <laughs> ซึ่ง skill แรกก็จะเป็นยิงบอลเข้าไปนะครับ skill สองก็จะเป็นปุ๊บหามิติ แต่แนะนำนะครับให้ใช้ skill แรกก่อนมันจะบวก damage นะครับ แถมเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถวิ่งโจมตีได้นะครับ วิ่งโจมตีได้ปุ๊บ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 อย่างเงี้ย เราสามารถหนีจากมอนแล้วเราเปิด ulti อัดหน้าไปเลย ก็จะเป็นเรียกจานสีแดงมานะครับ แล้วก็ผ่ามิตินะครับ ยิงยิงยิงแบบเราสามารถเว้นระยะได้นะครับ จึกจึกแถม skill สามก็ยังตีไกลได้อีกด้วยนะครับนี่บุ้ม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 วีดบุ้มอย่างนี้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับเพราะถือว่าอาเจ๋งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนต่อไปนะครับผมน่าจะให้บาคุโกนะครับซึ่งถามว่ามันดียังไงก็คือผมชอบ skill มันตรงที่มันแบบกระโดดแล้วพุ่งอย่างเงี้ยกระโดดแล้วพุ่งไปพุ่งมาพุ่งกลับได้นะครับแล้วก็พุ่งกลับผมก็คิดว่ามันมันน่าจะเป็นตัวที่ดัน raid raid แบบลงดันอย่างนี้ได้เร็วนะครับนี่มันพุ่งไปพุ่งกลับแถมไกลด้วยนะครับแล้วก็กลับมายิงเลเซอร์ส่วน ulti นะครับก็สามารถเตรียมมอนรอบๆได้โดยเขาจะปล่อยแบบระเบิดปรมาณูนะครับเราก็สามารถบินไปบินกลับแบบตอดไปตอดมาได้เบลิเฟอร์ ตอดไปตอดมาได้นั่นเองนะครับโดยการพุ่งไปแล้วก็พุ่งกลับนะครับนี่เป็นไงก็ยิงเลเซอร์อัดเงี้ยมันจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบ combo อ่า combo ได้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับก็แนะนำนะครับต้องกระโดดด้วยนะครับต้องกระโดดด้วยถ้ามันมันไม่กระโดดมันจะไปสั้นๆนะครับถ้ากระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะไปไกลนะครับโอเคครับไปตัวต่อไปกันนะครับตัวต่อไปเป็นพี่หอกคุมฟ้านะครับผมไม่รู้จักชื่อเขา ซึ่งถามว่าดียังไงคือ skill เขาก็มันดีอย่างนี้นี่เองครับก็คือ skill แรกก็จะเป็นพุ่งเข้าไปนะครับนี่แล้ว skill สองก็แบบแทงๆนะครับแล้ว skill สามสามารถหลบหลบ skill บอสได้อีกนะครับต้องจับจังหวะด้วยนะถ้าเราจะใช้ skill เพราะเป็นเป็น skill อะไรที่แบบระยะสั้นมากนะครับส่วน ulti ก็จะเป็นกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยบอลลงมานะครับแบบนี้เลยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบเก็บไว้พุ่งเข้าพุ่งออกแล้วแทงๆปุ๊บแล้วก็หลบบอสได้ดีนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับที่ที่อะไรไม่รู้นะครับที่หอกหัวฟ้า ตัวละครต่อมานะครับเป็นนิมุรุเทมปัสเทมปุระเทมปุจิเออเทมอะไรก็ได้นะครับไม่รู้แน่ใจเหมือนกันว่ามันชื่อเทมอะไรนะครับจำไม่ได้ โอเคครับซึ่ง skill ของเขานะครับก็สามารถอาตีระยะไกลอย่างนี้ปล่อยบอลนำหน้าไปนะครับแล้วก็ skill นี้ก็สามารถดันมอนได้ชั่วคราวนะครับส่วนข้อดีของตัวนี้นั่นก็คือ ulti นั่นเองนะครับมันจะสามารถตีมอนเป็นวงฟางนั่นเองนะครับจะตีแบบไกลมากเห็นปะตีเป็นวงฟางที่ถือว่าไกลมากเลยนะครับก็เลยถือว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีไอ้ที่วิ่งเร็วๆนี้ไม่ใช่อะไรนะผมใช้สัตว์เลี้ยง เห็นแบบ skill วิ่งเร็วๆอันนี้อย่าไปจินตนาการว่าใช้ skill แล้วมันวิ่งเร็วนะมันเป็น skill สัตว์เลี้ยงอาดาวโตะอาร่างโหมดจิ้งจอกงมนั่นเองนะครับโอเคครับนั้นไปตัวอื่นกันเลยนะครับ เอาละครับตัวต่อไปก็คือคาเนกุไอ้คาเนกุ <laughs> คาเนกิคุงนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าตัวละครนี้ดียังไงนะครับก็คือท่าแรกจะเป็นการปุ่ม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 ปล่อยหนามไปนะครับท่าสองจะเป็นการพุ่งแล้วก็เข้าไปเชือดเฉือนนะครับส่วนท่าสามก็จะเป็นท่าโบกสะบัดแต่ข้อดีสำหรับตัวนี้ก็คือ ulti นะครับมันจะสามารถรี cooldown ทุก skill ได้เราก็จะสามารถจะใช้พุ่งก็ได้นะครับพุ่งแบบพุ่งรัวๆนะครับหรือแบบจะใช้ตีแบบตีท่านี้รัวๆเลยก็ได้นะครับใช่ข้อดีของตัวนี้คือมันมี skill รี cooldown นั่นเองนะครับที่สามารถให้เราใช้ได้ทุก skill ถ้าเราอยากเล่นเร็วๆอะไรอย่างนี้นะครับ เอาละครับตัวละครต่อมานะครับเป็นตัวละครที่อีกตัวหนึ่งก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับซึ่งอ่ามันเขียนว่าอากุมะแต่ผมยังไม่ได้ดูอ่ะมันเป็นดับเพลิงอะไรสักอย่างนะครับอ่าซึ่ง skill แรกจะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็ skill ที่สองจะเป็นการเหยียบพื้นนะครับพุ่งแล้วเหยียบพื้นนะครับ skill ที่สามนี่จะเป็นการท่าเต้น B-boy นะครับแถมข้อดีของตัวนี้คือท่าสามเราสามารถวิ่งเร็วได้ด้วยนะครับนี่เหมือนมีไฟวิ่งตามแล้วเราวิ่งเร็วมากด้วยนะครับแถมเวลาก็นานอยู่นะครับเป็นตัวหนึ่งที่แบบ skill รีรีเร็วด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็สามารถใช้วิ่งได้ต่ออีกแล้วนะครับแบบเราเพิ่งใช้ skill เมื่อกี้เองก็คือผมว่าคิดเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันคิดว่าดีนะครับเนี่ย dash ออกมาก็ได้นะครับซึ่งถ้าเราวิ่งเร็วแค่ dash มันก็สามารถ dash ออกมาจาก skill หลบ skill ได้เร็วด้วยนะครับเห็นปะเรากระทืบปุ๊บเป็น B-boy นี่เป็นไงแถม damage ก็ใช้ได้นะครับเดียวเรื่องฟุบแล้วก็ dash ออกมาอย่างเงี้ยผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าดีนะครับส่วน ulti นะครับก็จะเป็นท่าวับวับวับแล้วก็ปล่อยปุ้มลงมานะครับซึ่ง ulti มันอาจจะไม่อลังการมากมายนะครับแต่เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าผมคิดว่าถ้าเอาไป combo แบบจริงๆผมว่าน่าจะคล่องมือเป็นตัวที่คล่องมือที่สุดแล้วเพราะมันวิ่งเร็วอะไหมพุ่งปุ๊บปุ๊บปลดปุ๊บ dash ออกมาปุ๊บแล้วพุ่งเข้าไปใหม่ปุ๊บเงี้ยผมว่าคิดว่ามันดีมากเลยนะครับ เอาเลยครับตัวต่อมาคือพูกาโลนั่นเองนะครับตัว skill แรกนะครับก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับแล้วก็ skill สองสามารถบล็อกการโจมตีได้นะครับส่วน skill สามก็จะสามารถดูดมอนมารวมตรงกลางได้นั่นเองนะครับปุ๊บแบบพุ่งเข้าไปแล้วก็ ulti ก็จะเป็นเปิดโล่มารอบๆตัวนะครับอาจจะไม่แรงมากนะครับอันนี้ damage ของสัตว์เลี้ยงเงี้ย <laughs> มันวิ่งเร็วอะใช้ได้บ่อยนะฮึบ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 เงี้ยผมก็คิดว่าตัวหนึ่งที่น่าเอามาแนะนำนะครับส่วนมากตัวใหม่ๆก็เล่นใหม่จะเล่นตัวไหนก็แบบเอาตัวที่คิดว่าเราชอบนะครับมากที่สุดก็ได้นะครับแต่ถ้าเกียร์ดันจริงๆผมว่าน่าจะเป็นตัวฮิวนะครับที่ดีสำหรับทุกดีกว่าทุกตัวนะครับ โอเคครับตัวสุดท้ายขอนับเป็นตัวที่ถือว่าดีสำหรับผมที่สุดนะครับสำหรับเริ่มต้นซึ่งตอนนั้นผมก็น่าจะใช้ตัวนี้แต่ผมคาดไม่ถึงนะครับผมไปใช้นิบรุเทมปุระก่อนนะครับโอเคตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ skill แรกนะครับสามารถหลบการโจมตีแถมสร้าง damage นะครับ skill สองจะเป็น skill heal หมู่นะครับ heal ตัวเองแล้วก็ heal เพื่อนด้วยแล้วก็ skill ที่สามก็จะเป็นสร้างอาณาเขตนะครับมาแบบให้มอนเดินอยู่ในอาณาเขตแล้วโดนตอดไปเรื่อยๆนะครับคือ skill รีเร็วมากเลยนะครับตัว ulti นะครับก็สามารถอาฮิวผู้เล่นหมู่นะครับนี่ฮิวทีเดียวเต็มเลยนะครับตั้งแบบไม้กางเขนขึ้นมาอ่าตอนอ่าตอนยังไม่ทำตื่นนะครับมันก็มันก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าทำตื่นมันก็สามารถเพิ่ม damage ได้นะครับซึ่งท่านี้ก็สามารถเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับแถมเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับ เอาละครับข้อสำรวจของวันนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีเกือบจะทุกตัวเพราะเอาไว้แนะนำก็หมดนะครับอยู่การกับการที่เราเราเลือกใช้มากกว่าเราถนัดตัวไหนมากที่สุดนะครับนะครับก็ใช้ตัวนั้นซึ่งผมไม่ได้เอาอาตัวแบบตัวบอส rate แบบติด top top มาแบบอาชงจินเงี้ยตรงจินอะไรเงี้ยมาแนะนำหรือแบบอาอิจิโกะอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาแนะนำนะครับมันเป็นตัวเติมไงซึ่งซึ่งมันอาจจะดีอ่าดีอยู่แล้วแต่มันก็ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่มีงบในการซื้อนะครับซึ่งผมก็ไม่มีเหมือนกันผมก็อาศัยลงดันนะครับโอเคครับไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ See you again next time นะครับไว้เจอเวลาถัดไปบ๊ายบาย.